สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับคงจะเป็นแพะรับบาปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม็กไกวร์ครับคงจะเป็นแพะรับบาปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างที่ต่อไปจนกว่าสโมสรจะหากองหลังระดับโลกอย่างเฟอร์กิล ฟานไดค์มาร่วมทัพได้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับนั่นก็คือเขาถูกมองและก็ตัดสินว่ามีค่าตัวแพงกว่าเซนเตอร์แบ็กชาวเนเธอร์แลนด์ของลิเวอร์พูลแต่ทำผลงานเนี่ยได้ต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อเปรียบเทียบกับฟานไดค์มันจะเป็นภาระที่อยู่บนบ่าของเขาตลอดที่เหลือในอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเขาต่อไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่เราจำเป็นจะต้องมองหาบางบริบทอื่นๆนะครับเช่นกันจริงอยู่ว่าแมนยูนั้นซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์มาจากเลสเตอร์ด้วยราคาที่สูงเกินจริงเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่นั่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการเซ็นสัญญาของเขาถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังซะทีเดียวบางคนสามารถจ่ายเงินร้อยล้านปอนด์เพื่อไปดูคอนเสิร์ตที่โง่ๆแต่ก็ยังสามารถสร้างความสุขได้แม้จะยอมรับว่าเงินที่จ่ายไปนั้นแพงกว่าราคาที่ควรจะเป็นก็ตามอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาโต้เถียงกันเมื่อพูดถึงดีลการย้ายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นก็คือผู้คนจะตัดสินเขามาจากเหรียญรางวัลที่คว้ามาก่อนหน้านี้เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับสามารถเป็นกำลังสำคัญที่พาลิเวอร์พูลนั้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกได้หลังจากย้ายมาอยู่กับทีมได้ไม่นานเขาคือผู้เล่นที่ยกระดับเกมรับทั้งแผงของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนอีกทั้งยังมีความเป็นผู้นำที่สามารถตะโกนสั่งให้เพื่อนในนักเตะของทีมนะครับตื่นตัวและมีสมาธิกับเกมในขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกทั้งยังถูกมองจากหลายฝ่ายว่าแม้มีตำแหน่งกัปตันทีมแต่เจ้าตัวนั้นยังไม่สามารถควบคุมนักเตะและบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้ดีมากพอเฟอร์กิล ฟานไดค์ถูกมองว่าเป็นคนที่เข้ามาและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งระบบและก็ทีมโดยรวมของหงแดงลิเวอร์พูลได้จนสามารถพาสโมสรสู่ความสำเร็จสูงสุดทั้งแชมป์รายการเมเจอร์ภายในประเทศอย่างพรีเมียร์ลีกและก็แชมป์ถ้วยใบโตอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาคือผู้นำอย่างแท้จริงสำหรับแนวรับของลิเวอร์พูลเขาคือเซนเตอร์แบ็กระดับโลกทั้งที่วงการยอมรับทำให้ค่าตัวที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับและก็สโมสรลิเวอร์พูลจ่ายไปนั้นแสนถูกซะเหลือเกินโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความสำเร็จที่สโมสรนั้นได้สัมผัส หลังจากได้ประกันหลังชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้นะครับมาร่วมทัพและที่สำคัญแนวรับของลิเวอร์พูลนั้นแข็งแกร่งทั้งระบบและทีมนี้สามารถเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งเพื่อปฏิเสธเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามแม้ในบางเกมนะครับจะมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งอาจจะก่อความผิดพลาดส่วนตัวที่ใหญ่หลวงบ้างแต่ผู้เล่นตัวอื่นในทีมที่เหลือนะครับยังสามารถประคองความผิดพลาดดังกล่าวนั้นเพื่อไม่ให้นำไปสู่การเสียประตูได้ผิดกับลูกทีมของราล์ฟ รังนิกครับที่หากว่าใครสักคนหนึ่งนะครับก่อความผิดพลาดส่วนตัวแล้วก็อาจจะถูกลงโทษจากฝ่ายตรงข้ามได้ทันทีดังเช่นในหลายเกมที่ผ่านมารวมถึงเกมที่เสมอกับเบอร์ลี่เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมามันชัดเจนว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นเป็นเพียงแพ้รับบาปเพราะความเป็นจริงแล้วทั้งระบบทั้งแผงรับของทีมนั้นไม่ดีพอและแข็งแกร่งจริงๆอย่างที่ควรจะเป็นอยู่แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์เองนะครับถูกมองว่าทำผลงานไม่คุ้มค่าตัวนั้นเพราะว่าเวอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลนั้นแล้วก็รูเบน ดิอาสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เล่นฟุตบอลได้อย่างแข็งแกร่งและยอดเยี่ยมสามารถมีส่วนกับเกมรุกของทีมโดยเฉพาะการลำเลียงบอลไปสู่แดนหน้าประตูของยูไนเต็ดที่ถูกเบอร์ลี่ตีเสมอเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา น่าจะเป็นตัวอย่างแบบสมบูรณ์แบบที่บ่งชี้ได้ว่าปีศาจแดงนั้นไม่เข้าใจแนวทางดังกล่าว อย่างแรกนั่นก็คือผู้เล่นอย่างสกอตต์ แม็กโทมิเน่ความจริงแล้วนะครับไม่ได้เป็นผู้เล่นหมายเลขหกโดยธรรมชาติ แต่เขาเนี่ยจะต้องรับหน้าที่นี้ต่อไปตลอดที่เหลือของซีซั่นนี้ นั่นคือความแตกต่างระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พวกเขามีผู้เล่นในตำแหน่งที่ชัดเจนมากๆจริงอยู่ว่าประตูของเบิร์นลีย์ตีเสมอได้นั้นแม็กควายจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ แต่ในขณะเดียวกันผู้เล่นในแนวรับทุกคนนะครับก็ควรมีส่วนรับผิดชอบด้วยจังหวะนั้นดังกล่าวเช่นเดียวกัน วารานและก็ดาโลนะครับควรถูกตำหนิเพราะพวกเขานะครับเล่นโดยไม่ได้ตระหนักถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ลุคชอก็ผิดพลาดนะครับที่ไม่ขยับขึ้นตามลายครับทำให้จังหวะดังกล่าวนั้นของผู้เล่นตรงข้ามเนี่ยไม่ได้อยู่ในจังหวะล้ำหน้า ในขณะที่บทบาทการทำหน้าที่ผู้รักษาประตูของดาวิด เดเคอาก็ควรถูกวิพากษ์เช่นเดียวกันที่ไม่ออกมากดดันผู้เล่นของเบิร์นลีย์ก่อนที่จะเข้าสู่เขตอันตราย ทั้งหมดนี้นะครับจึงเห็นได้ว่าเมื่อทีมไม่สามารถคว้าผลลัพธ์ตามที่ต้องการ กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นก็เป็นเป้าหมายโจมตีได้ง่ายที่สุดครับและเขาเนี่ยมีตำแหน่งกัปตันทีม และเขามีค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าว่ากันตามตรงๆนะฮะโดยไม่มีอคติแม็กไกวร์ไม่ควรเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ถูกวิจารณ์เพราะหลายเกมไม่มีเขาอยู่ในสนามผลลัพธ์ของทีมก็ดูไม่ต่างกันมากนัก อย่างไรก็ดีครับอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าหลังจากที่ราล์ฟ รังนิกเข้ามาเกมรับปีศาจแดงนะครับดีขึ้นนะพวกเขาเสียประตูน้อยลงแม้เกมรุกยังคงฝืดเคืองตามไปบ้างเพราะฉะนั้นนะครับความหวังเดียวที่เราจะสามารถหวังจากนายใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้นั่นก็คือให้เขาเนี่ยวางรากฐานสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาสานต่อแต่สิ่งที่สำคัญคือแฟนบอลปีศาจแดงนะครับควรจะหยุดตำหนิความผิดพลาดส่วนบุคคลได้แล้วถ้าจะตำหนินะครับพวกเขาควรจะตำหนิระบบจะดีกว่าเพราะไม่ควรที่จะมีคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นแพะรับบาปในเรื่องนี้ ข่าวต่อมาครับลือแมนยูแอบเล็งติลมันครับเติมแดนกลางในซัมเมอร์นี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวยูริเตลมองมิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้มาเสริมทัพในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เดลิสตาร์ครับสื่อดังของอังกฤษได้มีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังให้ความสนใจในตัวของยูริเตลมองเพื่อดึงตัวกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับรายนี้มาร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ทัพปีศาจแดงครับกำลังประสบปัญหานักเตะในตำแหน่งกองกลางไม่มีใครที่สามารถทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาเลยแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นเฟสสกอตต์ แม็กโทมิเน เนมันยามาติส พอล ป็อกบา โดยตัวเลือกที่แมนยูนะครับต้องดึงมาเสริมทัพในตำแหน่งนี้นั่นก็คือดิแคนไรส์กองกลางตัวเก่งของเวสต์แฮมหรือไม่ก็เป็นฟิลิปมิดฟิลด์อนาคตไกลของลีดแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยควรจะต้องมีการเก็บแผนในการคว้าสองนักเตะเอาไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากดิแคนไรส์นะครับมีแนวโน้มว่าจะย้ายไปอยู่กับเชลซีมากกว่าและคาดว่าค่าตัวสูงถึงร้อยล้านปอนด์ครับในส่วนของฟิลิปนะครับก็ใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมดังแห่งแคว้นยอร์กเชียร์ครับนั่นทำให้ติลมอนนะครับเหลือสัญญาค้าแข่งกับทัพจิ้งจอกสยามเพียงสิบแปดเดือนเท่านั้นน่าจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดของปีศาจแดงในการเจรจาคว้านักเตะมาร่วมทีมครับ สำหรับข่าวต่อมาครับริโอเฟอร์ดินานด์ครับอดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกล่าวว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นคือคนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุดในจังหวะที่ทีมเสียประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยความที่เบอร์ลี่นะครับเป็นอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนทำให้หลายคนเชื่อว่าแมนยูนั้นน่าจะเป็นฝ่ายเก็บสามแต้มจากเกมนี้ได้สำเร็จต่อให้ฟอร์มโดยรวมของพวกเขาจะยังไม่ถึงขั้นน่าประทับใจก็ตามแต่สุดท้ายแล้วนะครับทีมของกุนซือราล์ฟ รังนิกนั้นก็ทำได้เพียงหนึ่งแต้มกลับบ้านพร้อมกับหล่นมาอยู่อันดับที่ห้าของตารางเฟอร์ดินานด์ครับกล่าวระหว่างทำหน้าที่กูรูให้กับ บี ที Sport สื่อกีฬาของอังกฤษว่าประตูที่พวกเขาเสียไปน่าจะเป็นการเล่นที่แย่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาจะต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องจัดการกับจังหวะต่างๆให้ดีขณะที่เขาเข้าสกัดแถวเส้นกลางสนามนะมันก็ดูแย่จนถือว่าเขาโชคดีด้วยซ้ำที่ยังได้อยู่สนามต่อไปมันไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่เขาเนี่ยจะปลื้มแน่ๆผมไม่รู้หน่อยครับว่ามันเป็นอาการล้าทั้งทางร่างร่างกายและจิตใจที่ติดค้างจากยูโรหรือเปล่าฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาไม่มีความคงเส้นคงวามากเท่าที่ควรจะเป็นเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่โด่งดังในระดับนี้ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ